สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายบรินครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง จับมือกันไว้ดีกว่าไหม หลังๆมานี้เราต้องยอมรับว่าสังคมไทยเนี่ยก็คือต่างคนต่างอยู่ เนื่องจากการทำงานเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของผู้คนในสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ พวกคนเนี่ยมันต้องมีความกระตือรือร้น แข่งกันทุกอย่าง ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่าอยู่นิ่งดูดาย ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆมันก็คงจะไม่มีรายได้อะไรมากพอที่จะจ่ายในครอบครัว เพราะค่าใช้จ่ายต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้นี่โอ้โหแบบทุกด้าน จ่ายทุกอย่าง มองไปเขาเรียกว่าเดินจากบ้านเนี่ยนะ จ่ายทุกเรื่อง สมัยก่อนเนี่ยนะ ห้าปีเจ็ดปีที่ผ่านมาน้ำแข็งเปล่ายังบาทเดียวเดี๋ยวนี้มีเปล่ายังไม่เคยเจอนะ สองบาท แก้วเดียวเนี่ย เอาน้ำแข็งใส่แก้วนึงเนี่ยมาตั้งไว้ คิดสองบาท เนี่ยเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ยกเว้น ร้านขายลาบน้ำตกซกเล็กอะไรต่างๆวันนี้เขาจะมีกระติกน้ำน้ำเย็นอยู่อะ แล้วก็แก้วกองเต็มอยู่เลย ล้างมั่งไม่ล้างมั่งนะไอ้นั่นน่ะฟรี เนี่ย ฉะนั้นเราคือสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ วิถีชีวิตคนเรามันเปลี่ยนไปเยอะ ต่างคนก็ต่างก็เรียกกุลีกุจอในการทำมาหากินไม่มีเวลาโดยเฉพาะคนในเมืองใหญ่ๆนะ ยิ่งกรุงเทพยิ่งแล้วใหญ่เลย รู้จักกันทำว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ ถ้าคนเก็บตัวหน่อยนะ รู้จักกันแค่ฉาบฉวยนะวงเล็บฉาบฉวยด้วย รั้วบ้านติดกัน แค่นั้นเอง ไม่มีความลึกซึ้งอะไรหรอก ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ใช้ชีวิตอยู่ไปวัน แค่นั้นน่ะ ฉะนั้นคือเราเมื่อสังคมมันเป็นแบบนี้นะ ถามว่าดีไหม มันก็ดีแล้วก็ไม่ดีด้วย ถ้าเราอยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยไม่พบคบ ค้าสมาคมกับใครโดยเฉพาะในหมู่บ้านน่ะ โดยหมู่บ้านน่ะ คือมันมีบ้านหลังหนึ่งนะผมอยู่ในหมู่บ้านนะนะบ้านหลังหนึ่ง ไอ้คนนั้นนะเขาเป็นวิศวกร แต่รุ่นเก่าแหละคิดว่าตัวเองรวยไม่ค่อยคบพบปะ ทักทายก็ไม่เคยพูดอ่ะพูดถึงนะ เพราะเรา ชอบทักทายผู้คนตามสมควรเนี่ยนะไม่เคยพูดจาพาใสเลยเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะโจรขึ้นบ้าน พอโจรขึ้นบ้านปุ๊บโอ้โหแกไม่มีใครเลย ไอ้เราก็ได้ได้ยินอ่ะพอดีเรามันมีคนเนี่ยพูดถึงนะ มีคน ก็เอามันมืดมากเลยเขาบอกว่าโจรมันเข้าไปอยู่ในป่าละเมาะไอ้ตรงนั้น ก็ป่าก็ไม่ได้รกอะไรมากมายแต่มันพื้นที่ว่างเปล่าแต่มันมืดไงมีต้นมะม่วงมีอะไรเนี่ย ไอ้พวกเราสามสี่คนนะ เขาเรียกว่าขับรถไปเลยไปจอดส่องไฟปุ๊บ เพื่อดูโจรไงใครมีมีดมีปืนก็เอาไปเลยคันนี้ นั่นไม่รู้จักเขาเรียกไม่สนิทชิดเชื้อนะแค่รู้จักฉาบฉวย ตั้งแต่นั้นมานะไอ้คนที่บ้านอยู่ตรงข้ามกันกับผมเลยนะเดี๋ยวนี้ทักทายดีมากเลย เนี่ยคือยกตัวอย่างบางทีนะบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยมันต้องมีเออทักทายพูดจาพาศัยกันบ้างไม่ใช่โอ้ยต่างอยู่ไม่สนใจคิดว่าตัวเองสุดยอดแน่แล้ว เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงนะ บางทีโอ้มีเหตุการณ์ฉุกเฉินกว่าตำรวจจะมานะ อย่างวันนั้นนะกว่าตำรวจจะมาแต่โจรไม่รู้ไปไหนแล้วเป็นโจรจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเรากำลังยกตัวอย่างให้เห็น แต่ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนวิ่งออกมาจากบ้านหลังนี้วิ่งเข้าไปตรงนั้นไอ้พวกเราเข้าไป เนี่ยเห็นไหมเข้าไปดูตรวจล้อมเลยตรงนั้น ก็ไม่เจอตำรวจมาห้าหกคน ก็กว่าจะมาถึงแต่พวกเราพวกเราบุกไปข้างหน้าหมดแล้วถ้าโจรมีปืนมันคงยิงสวนมาแล้วเพราะมันมืดอ่ะใช่ไหม เนี่ยคือยกตัวอย่าง ฉะนั้นการอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในสังคมนี่ มันไม่ค่อย work หรอก เพราะสังคมไทยถูกปลูกฝังมายาวนานเลยต้องอยู่แบบ มีมิตรกับจิตมิตรกับใจต่อกัน เห็นไหม มันถึงจะมีความอบอุ่นความสุขเหตุนู่นเหตุนี่มันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เลย พอเหตุเกิดมาถ้าเกิดเรารู้จักเพื่อนบ้านเราบ้างตามสมควรเอออย่างน้อยก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นหูเป็นตา หรือเราอาจจะโดนอะไรมาพูดอะไรก็ไม่ได้โจรจี้อยู่ ชาวบ้านเห็นเข้าอ้าวก็มีการอาจจะมีการโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งหรือโทรไปแจ้งอะไรพวกนี้หน่อยเนี่ยมันสำคัญมากเลยต้องอย่าคิดว่าตัวเองรวย พอรวยแล้วโอ้จะต้องอยู่แบบศักยภาพดีมีต้องไม่ไปสนใจคนรอบข้างอะไรเลยพวกนี้ คิดแบบนี้เขาเรียกว่าคิดผิด คิดผิด ปรับทัศนคติซึ่งใหม่ โลกนี้อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยสิ่งมันแน่สิ่งที่ว่าแน่ๆมันก็อาจจะไม่แน่สิ่งที่มันไม่แน่มันก็อาจจะแน่ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม หลายๆคนบางทีเราอาจจะชอบแบบนี้ แต่เวลาไปสร้างความสำเร็จอ้าวไปสำเร็จอีกแบบหนึ่ง เนี่ยมันก็มีแบบนี้ เช่นเราอย่าอย่าไปเขาเรียกหนึ่งบวกหนึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่สองเสมอไปนะ มัน สูตรคูณท่องนะมันอาจจะใช่ แต่เวลาการดำเนินชีวิตเนี่ยนะหนึ่งบวกหนึ่งมันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้หรืออาจจะเป็นสี่เป็นห้าก็ได้ใช่ไหมมันมีมูลค่าเพิ่มหรืออาจติดลบมันก็มี ทีนี้วิถีชีวิตคนเราเราต้องทำความเข้าใจพอเราทำความเข้าใจปุ๊บ ฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น เหมือนเราเวลาทำงานเนี่ยนะ ทำงานร่วมกับคนเนี่ยนะไม่ใช่ง่ายๆนะต่างทัศนคติหลากหลายเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า ช่วงหน้าจะมาเติมเต็มสักนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องการอยู่ร่วมกันการทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นหมู่คณะมันมีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ